วันนี้ทีมช่างนะครับก็ทำการปูหลังคานะครับที่รื้อไปเมื่อวานเนี่ยนะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับในช่วงประมาณสักไม่เกิน4โมงเช้านะครับจะเห็นว่าหลังคาครึ่งหนึ่งตอนนี้ก็เกือบจะเต็มแล้วเขาจะเว้นไว้ส่วนหนึ่งนะครับบริเวณด้านข้างเพื่อใช้เป็นที่สำหรับในการติดตั้งพวกเชิงชายต่างๆนะครับ ในตอนถัดๆไปนะครับ เราก็จะได้เป็นหลังคาครึ่งหนึ่งออกมาลักษณะแบบนี้แล้วนะสีหลังคาก็เป็นสีฟ้าอันดามันของตาเพชรนะครับตามที่ผมได้บอกไปต้องบอกว่าสีเนี่ยถูกใจเลยนะครับดูสวยดีนะครับสีของหลังคา ในช่วงสายๆนะครับ วัสดุที่ผมสั่งมาก็จะเป็นในส่วนของตัวงานฝ้านะครับซึ่งตรงนี้ผมจะทำฝ้าฉาบเรียบทั้งหมดเลยในส่วนของชั้นบนก็อาจจะมีเป็นฝ้าหลุมบ้างนะครับหรือว่าเป็นฝ้าแบบฉาบเรียบธรรมดาบ้างนะเดี๋ยวลองติดตามชมกันอีกทีนะครับในส่วนของการสั่งวัสดุเนี่ยผมแนะนำว่าให้วางแผนดีๆนะครับอย่างของผมเนี่ยก็สั่งมาต้องบอกอาจจะพลาดนิดนึงเพราะว่างานฝ้าเนี่ยถือว่าเป็นงานที่ต้องรอหลังคาเสร็จหรือว่าระบบไฟต่างๆเสร็จนะครับเป็นงานที่3เลยนะครับแต่ผมสั่งมาก่อนมันก็ต้องหาพื้นที่ต่างๆในการจัดเรียงจัดเก็บอีกนะครับโดยถ้าเราสั่งมาแล้วนะครับไม่มีพื้นที่จัดเก็บเนี่ยมันก็จะทำให้บางทีขวางพื้นที่หน้างานเราด้วยนะจัดเก็บไว้แล้วไม่ดีนะครับเสียอีกก็เป็นไปได้นะครับดังนั้นใครจะทำก็ต้องวางแผนการทำงานดีๆนะครับสำหรับการสั่งอุปกรณ์ต่างๆอย่างตัวชุดของงานฝ้าทั้งหมดเลยผมก็จะใช้เป็นของคานอฟนะครับซึ่งเขาจะมีอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกโครงฝ้านะครับ ซีไลน์ตัวฉากริมหรือว่าจะเป็นลวดแขวนนะครับจะมีครบเลยนะอุปกรณ์รวมถึง พวกตัว ฉาบร้อยต่อนะครับตัวนี้ก็มีนะครับหรือว่าจะเป็นตัวเนี่ยช่อง service แบบนี้นะครับก็เป็นแบบสำเร็จเลยนะครับเราสามารถ ติดตั้งตอนทำฝ้าได้เลยนะครับผมเดี๋ยวขั้นตอนต่างๆสำหรับการทำฝ้าเดี๋ยวได้เห็นกันนะครับหลังจาก ที่ทำหลังคาเสร็จแล้วก็เดินระบบไฟเสร็จนะครับ นี่ครับอันนี้ก็เป็นวัสดุต่างๆที่ผมสั่งมานะครับ ถัดมานะครับในวันนี้ก็เช่นเดิมนะครับสำหรับผมเองเนี่ยก็ทำการเดินระบบไฟในบ้านต่อนะครับของชั้นบนนะครับซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นห้องใหญ่นะ ห้องนึงเนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะมีแค่ระบบก็คือจะมีไฟแสงสว่างนะครับมีปลั๊กไฟแล้วก็มีแอร์1ตัวอะไรประมาณนี้นะครับผมก็พยายามกรีดผนังนะครับตามตำแหน่งของตัวปลั๊กไฟนะซึ่งปลั๊กไฟเนี่ยเราก็จะวางนะครับตำแหน่งเนี่ยสูงจากพื้นอยู่สักประมาณ 30-40 เซนนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความสะดวกในการใช้งานของเรานะแต่ตาม มาตรฐานนะเขาจะวางประมาณสัก 30-40 เซนประมาณนี้นะแต่ถ้าเป็นพวกสวิตช์ไฟที่เราใช้มือกดเนี่ยก็จะอยู่สัก 90-120 เซนนะอันนี้เราก็เลือกดูตามความเหมาะสมการใช้งานเลยนะครับ ต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยการกรีดผนังฝังท่อลักษณะแบบนี้เนี่ยส่วนใหญ่นะมันจะเป็นขั้นตอนที่สำหรับการทำบ้านใหม่เขาจะทำก่อนงานฉาบนะครับแต่ของผมเนี่ยมันทำ หลังงานฉาบไปแล้วหรือว่าเป็นงานที่ ต้องบอกว่าเป็นงาน finish ไปแล้วเป็นงานที่เสร็จไปแล้วนะครับ การที่จะมาเก็บรอยอะไรตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวที่เรากรีดเนี่ยนะครับมันก็ต้องมีขั้นตอนที่อาจจะยุ่งยากกว่า หน้างานที่เราทำการกรีดก่อนงานฉาบนะครับเดี๋ยวผมต้อง ทำอีกทีหนึ่งในส่วนของตรงนี้นะที่มีหลายท่านสอบถามมาว่าจะปิดไอ้รอยกรีดอย่างไรนะเดี๋ยวเรามาดูกันในตอนถัดไปนะครับ สำหรับวิธีการเก็บรอยต่อพวกนี้หรือว่ารอยที่ผมกรีดนะครับ อีกหนึ่งอย่างนะครับที่ผมมาต้องการจะทำนั่นก็คือการที่จะรื้ออุปกรณ์เกี่ยวกับ พวกเหล็กดัดนะครับหรือว่าประตูหน้าต่างอันเก่าๆเนี่ยจะเอาออกมาเพื่อมาตรวจสอบสภาพนะครับส่วนไหนใช้ได้ก็จะทำการทาสีใหม่ต่างๆแต่สิ่งที่ผมเจอปัญหาอย่างหนึ่งก็คือ สกรูนะครับที่เขาใช้ในบ้านหลังนี้บอกว่าเป็นสกรู หัวแบนทั้งหมดเลยนะครับหัวเขาก็คือจะเป็นเหมือนขีดๆนะครับเป็น หัวแบนนะครับซึ่งต้องบอกว่าเอาออกยากมากๆเลยนะครับผมพยายามใช้อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยนะครับเอาออกก็เอาออกไม่ได้นะครับ พวกบานพับประตูเนี่ยเขาก็ใช้นะครับตัว หัวแบนทั้งหมดเลยนะครับส่วนบานพับเนี่ยพอเอาออกได้นะครับยังพอเอาออกได้นะก็ยังคิดอยู่ว่า วิธีการเอาออกเนี่ยคงต้องใช้วิธีการงัดนะครับในส่วนของพวกเหล็กดัดหรือว่า ส่วนที่มันเอาออกไม่ได้นะครับหรือว่าท่านใดมีข้อมูลหรือว่าวิธีการเนี่ยก็สามารถช่วยแนะนำได้นะครับตรงนี้นะเพราะว่าผมดูแล้วแบบเอาออกยากมากๆนะครับเพราะผมต้องการที่จะรื้ออุปกรณ์บางส่วนเนี่ยออกมาเพื่อจะทำการขัดใหม่ทาสีใหม่นะครับผม เนี่ยครับจะเห็นว่าเป็นหัวแบนทั้งหมดเลยนะผมคิดว่าสมัยก่อนคือเขาไม่น่าจะมีหัวแฉกอะไรประมาณนี้นะครับเขาเลยต้องใช้หัวแบน นี่ครับภาพรวมในวันนี้ก็คือนะครับหลังคาเนี่ยได้ประมาณครึ่งหนึ่งแล้วนะครับในส่วนของด้านบนนะแต่ต้องบอกว่านี่แค่เป็นส่วนเล็กๆนะครับยังไม่จบนะเพราะว่ามันต้องมีการทำครอบสันจั่วครอบข้างอะไรต่างๆอีกนะครับทีมช่างเขาก็รื้อในส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับเพื่อที่จะทำการทาสีแล้วก็จะปูกระเบื้องนะครับอีกฝั่งหนึ่งมานะครับเมื่อปูชนกันแล้วเราก็จะใส่ครอบสันจั่วใส่ครอบข้างต่างๆอีกทีหนึ่งในขั้นตอนถัดๆไปนะครับเดี๋ยวมาติดตามกันต่อในวันถัดๆไปนะครับสำหรับวันนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
หนึ่งนะคะ